สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยิมสื่อการ Art Talkative กันอีกครั้ง นี่คือสกู๊ป Godzilla The Series ตอนสุดท้ายนะครับ ตอน Cash of the Titan จริงๆ ถ้าใครได้ไปเข้าเว็บวิกิซิล่าแล้วดู list รายชื่อตอนเนี่ย ก็จะรู้ว่าตอนเนี่ยมันเป็นตอนที่ 2 ของซีซั่น2นะครับ คือผมไป เก็บโหลดตัว Godzilla Series มาจากที่ไหนไม่รู้แหละ ผมโหลดเก็บมาสักพักแล้ว แล้วมันเรียงไม่ตรงกันนะครับ แต่ จะเรียกว่าไงดีอะ Godzilla Series เองมันก็เหมือนโดราเอมอนเนี่ย คือมันเหมือนจุดจบในตอนใช่ไหม ขนาดตอนสุดท้ายของซีรีส์จริงๆเนี่ยมันคือตอน Ring of Fire ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตอนที่แบบมีอะไรโดดเด่นอะไรขนาดนั้นน่ะ คือผมยังไม่ได้เจาะลึกว่าตกลงซีรีส์เนี่ยเรตติ้งมันดีหรือไม่ดี เพราะมันดูเหมือนมันจบแบบกึ่งๆจะ cancel ด้วยซ้ำนะครับ เพราะเอาจริง Godzilla Series มีทั้งหมด 38 ตอน แล้วก็มีตอนที่ไม่ได้ on air อีก 2 ตอนรวมเป็น 40 ตอนนะครับ นั่นคือตอนนี้ตอนที่ 40 พอดีเนาะ แล้วที่บอกไปว่าจริงๆ ตอนที่น่าจะเป็นบทสรุปจริงๆเนี่ยคือซีซั่น1 ตอนที่ 15 16 17 ซึ่งเป็นตอนยาวไงคือตอน Monsters Wars ซึ่งนั่นคือเอเลี่ยนบุกโลก จริงๆ ตอนนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นเหมือน finale ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเนื้อแม้3ตอนเอเลี่ยนบุกโลกมีตัว ไซเบอร์ก็อดซิลล่าโผล่มาด้วยเนาะมันควรจะเป็นตอน 3 ตอนนั้นมากกว่าที่จะเป็นตอนจบของทั้ง2ซีซั่น แต่เหมือนยังไงทั้งซีซั่น2ทั้งหมดเนี่ยเหมือนเป็นแค่ตอนที่ย่อยมารวมกันแล้วจบปุ๊บมันก็จบเลยนะครับ ไม่มี conclusion ไม่มีบทสรุปอะไรเป็นพิเศษ ดังนั้น เรียกว่าไงไม่จำเป็นต้องดูเรียงตอนก็ได้เนาะแถมอีกอย่างหนึ่งตอนที่ผมเก็บมาเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ย Clash of the Titans เนี่ยมันคือตอนที่2ของซีซั่น2ซึ่งเนื้อหาผมคิดว่ามันก็น่าสนุกดีแล้วก็ มันเป็น finale ของซีซั่นก็ถือว่าได้อยู่นะ เพราะว่ามันจบทุกความสัมพันธ์ได้เลยนะตอนเนี้ยดังนั้นอาจจะเป็นตอนจบที่ดู anti-climax นิดหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าจบแล้วก็ถึงตอนจบเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดูว่าตอน Clash of the Titan นั้นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ โดยเปิดมาเนี่ยจู่ๆเปิดมาคือมีสัตว์ประหลาดมาบุกฐานฮีทเลยนะครับ เป็นเหมือนแมลงน้ำขนาดใหญ่ และมันสามารถปล่อยสารแอมโมเนียมได้นะครับ แอมโมเนียมไนเตรต ซึ่งเป็นจังหวะที่ตัวก็อดซิลล่าจู่ๆแกก็โดนลักพาตัวไปโดยใครก็ไม่รู้นะครับ จนตอนหลังก็รู้ว่าไอ้แมลงไคจูเนี่ยเหมือนมาเบี่ยงเบนความสนใจเฉย พอให้ลองตรวจสอบกล้องวงจรปิดใต้ทะเลนะครับ ปรากฏว่าตัวก็อดซิลล่าเนี่ยถูกลักพาตัวไปนะครับ คือ ก็อดซิลล่ามันก็ดูเก่งขึ้นจาก1998แหละ แต่รวมมันก็ยังกากอยู่ดีนะครับ ที่มันโดนคนลักพาตัวไปโคตรง่าย แค่โดนยิงปืนเหมือนน่าจะเป็นแก๊สสลบมั้ง มันก็สลบแล้วนะครับ คือก็แจกว่า Godzilla ยุคโชวะเอมันก็มีโดนควบคุมบ้างแต่มันโดนเอเลี่ยนควบคุมไงอย่างน้อยเอเลี่ยนวิวัฒนาการมันก็น่าจะดูดีกว่าใช่ไหมนี่คือโดนกลุ่มนักธุรกิจคนรวยมาแบบปุยปุยยำโคตรง่ายมากก็อดซิลล่าโดนแบบนี้หลายตอนมากๆนะครับเอาไปว่าตัวออเดรเนี่ยก็เหมือนพอจำหน้าคนที่ลักพาตัวได้นะครับว่าไอ้คนลักพาตัวเนี่ยเป็นเหมือนบริการของตัวแม็กซิมิเลียนสปิลเหมือนจะเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจสีดำอยู่นะครับ เพราะเขาก็เลยตามร่องรอยไปจนไปยังเกาะแห่งหนึ่งที่มีระบบรักษาความปลอดภัยและมีโดมขนาดใหญ่มากใหญ่พอที่จะเก็บไคจูได้หลายตัวเลยนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าตัวก็อดซิลล่าเนี่ยถูกจับไปเป็นเหมือน gladiator นะครับเหมือนเป็นและให้สัตว์ประหลาดมาตีกันแล้วเหล่าคนรวยก็มานั่งดูชมดูนะครับจุดเนี้ยมีส่วนที่ make sense แล้วก็ส่วนที่ไม่ make sense อย่างแรงนะครับ การจะจับไคจูได้แสดงว่าโดมมันต้องแข็งแรงใช่ไหมเราก็เจ๋ว่าโดมมันก็แข็งแรงพอตัวแหละก็อดซิลล่าเราไม่สามารถใช้ตึกเบรสตึกเบรสก็อดซิลล่าว่าชนิดกากมากอ่ะคือมันทำลายข้าวของไม่ค่อยจะได้นะครับ และตรงนี้แหละ มันปล่อยตึกเบรสใส่เหมือนเป็นห้องบัญชาการของพวกสปิลใช่ไหม เราเจ๋งว่ามันไม่เป็นอะไรเลยนะครับ และพื้นก็เจาะไม่ได้ ไอตรงผนังที่ไม่เป็นอะไรเลยเพราะตึกเบรสเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าตอนท้ายว่ามันไม่ make sense ยังไงนะครับ ไอว่าตัวก็อดซิลล่าก็โดนขัง แถมไอพวกสปิลเนี่ยมันก็มีเหมือนปืนไฟฉายสักอย่างที่มันส่องไฟใส่ตาก็อดซิลล่านะครับ พวกนี้ก็ทำการเหมือนแทรกซึมเข้าไปในฐานบนเกาะ โดยให้ตัวออเดรแมนเดลเนี่ยอยู่บนเรือไปนะครับคอยประจำการไปพวกเขาก็พยายามเข้าไปฐานแต่ก็โดนจับได้นะครับ เรียกว่าไอ้นักธุรกิจนี่ก็เฮงซวยมากๆนะครับพอมารู้ว่านิกเป็นใครไงก็ จับนิกมาตอนแรกก็เหมือนมาให้ดูเหมือนสบาสู้กันแต่ไปมาก็เอานิกเนี่ยไปเป็นเหยื่อด้วยนะครับคือเอาลงสนามไปด้วย แล้วคนดูก็เชียร์เฉยเลยนะครับคือแบบ เข้าใจได้ว่า ต่อให้แม่งเป็นนักธุรกิจยังไงเนี่ยเห็นสัตว์สู้กันพวกเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเนื้อแม้คนกับสัตว์เนี่ยไม่เห็นสัตว์สู้กันมันก็เป็นเหมือนไก่ชนเวอร์ชันสัตว์ประหลาดเนาะแต่จู่ๆที่เหมือนเอาคนเนี่ยมนุษย์ด้วยกันเองอ่ะลงไปตีไคจูแล้วทุกคนเชียร์กันเนี่ย รู้สึกว่าพวกนี้นี่คือแบบโอ้โหแม่ง piece of shit มากๆนะครับเรียกว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มคนรวยสัตว์เลวคนหนึ่งอ่ะที่สนุกกับการเห็นคนถูกไคจูไล่ล่านะครับ เอาเป็นว่าแล้วก็เห็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่เนาะอย่างตัวแรดไคจูนะครับที่ก็อดซิลล่าแกก็ไม่ค่อยอยากจะต่อสู้เท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่พอมาเห็นว่าพวกนี้กำลังแยกก็อดซิลล่าก็ต่อสู้ด้วยอาร์ติกเรสอย่างที่บอกไปก็ทำอะไรตัวไลโนซอรัสไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ ทางด้านโมนิกเองก็ตกลงไปในอัฒจันทร์ด้วยเพราะกับตัวแมลงน้ำยักษ์นะครับ คราวนี้ตัวแมนเดลก็ไม่ยอมไงแมนเดลกับออเดรก็เลยมาแทรกซึมด้วยนะครับ และเรียกว่ายังไงอ่ะและเรียกว่าไงไอ้พวกสปิลก็เลยสกปรกนะครับมารู้ว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันไม่น่าสู้ก็อดซิลล่าได้ก็เลยใช้แผนสกปรกจ่อไฟที่ตามันทำให้ก็อดซิลล่ามันมองไม่เห็นนะครับตัวแมนเดลที่เห็นพอดีเนี่ยแกก็เลยเหมือนใช้อุปกรณ์ดัดแปลงเอากล้องถ่ายวิดีโอเนี่ยดัดแปลงเป็นเลเซอร์อะไรสักอย่างแล้วก็ทำลายตัว ไฟฉายได้นะครับเป็นตัวหลอดไฟได้จนก็อดซิลล่าสามารถโต้กลับได้นะครับ และตัวนี้แหละที่มัน make sense พอก็อดซิลล่ามันงาบตัวแมลงน้ำได้เนี่ยมันโยนตัวแมลงน้ำยักษ์พุ่งไปยังฐานบัญชาการแล้วมันพังกระจกเข้ามาได้ไงคืองงมาก ตอนแรกผมคิดว่ากระจกมันน่าจะกันแรงกระแทกเพราะขนาดมันกันตึกเบลได้มันก็จะกันแรงกระแทกได้ใช่ไหมแต่นี่คือกันแรงกระแทกจากแมลงที่โดนพุ่งเข้ามาโดยก็อดซิลล่าไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นงั้นจริงก็อดซิลล่ามันน่าจะปีนขึ้นมาได้ดิอาจจะมีเหตุผลว่าตัวฝั่งคนนี้คงไม่ยอมหรอกประมาณมันคงช็อตไฟฟ้าหรือว่าใส่ไฟฉายก็ได้ แต่ก็อดซิลล่าเราก็ไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นเนี่ยคือก็อดซิลล่ามันน่าจะฉวยโอกาสแบบตอนที่ไฟไม่โดนตามันเนี่ยมันรู้ว่าถ่ายตัวนั้นนี่ก็จับอะไรก็ได้หินหรือต้นไม้เขวี้ยงใส่หรือว่าคาบอะไรก็ได้โยนใส่อย่างได้เลยไงทำไมเพิ่งมาทำมาตอนนี้เนาะ คือระบบความแข็งแกร่งของสิ่งก่อสร้างมันแปลกมากคือมันกันมันต้องแบบเละได้แต่กันแรงกระแทกแบบโยนเหวี่ยงไม่ได้ใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าตัวเบลดภาคเนี่ยกากมากนะครับโคตรกากอะ และพวกทีมฮีทก็กลับฐานแบบมึนๆเหมือนกันคือ conclusion ก็จบโคตรเรียบง่ายคือ ถ้าเกิดเป็นตอนอื่นน่ะนี่ก็คงเรียกฮิกส์เพื่อฐานเขาเนี่ยมาจับกลุ่มคนนี้ใช่ไหมนี่คือเหมือนเดินกลับตามปกติแถมเดินกลับเป็นคู่ด้วยนะครับทั้งตัวเอลซี่กับแมนเดลทั้งตัวนิกกับออเดรแล้วก็ฉากที่เห็นนานๆทีนะครับคือตัวโมนิกกับแรนดี้จูบกันนะครับทั้ง3คู่ก็เดินกลับด้วยกันแล้วก็จบตอนไปแบบมึนๆ ก็ เอาไปว่าจบ อวสาน Godzilla The Series ไปแบบงงๆนะครับ ด้วยความที่มันไม่มี conclusion ชัดเจนนะเนาะแถมผมไม่รู้เรตติ้งมันดีขนาดไหนนะคือมีแค่2ซีซั่นแถมในซีซั่น 2A มันก็ไม่ได้เรียงตอนอะไรมันก็เป็นตอนเหมือนโดราเอมอนนะครับจบแล้วก็จบเลยนะครับ ก็เลยน่าเสียดายไงที่มันน่าจะมีแบบตอนจบจริงๆอ่ะที่แบบเอ้ยมีฉากต่อสู้ใหญ่เหมือนกับตอน Monster War ของซีซั่น1นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไว้อนาคตผมก็ ทำคลิปรีวิวทั้งหมดเลยประมาณความรู้สึกหลังดู Godzilla ซีรีส์ทั้งหมดว่าเป็นยังไงแล้วก็อาจจะ compilation เอาทั้งหมดนี่แหละไอตอนที่ผมดูเนี่ยนำมารวมกันนะครับน่าจะยาวโคตรๆ <laughs> คลิปน่าจะ5ชั่วโมงได้นะครับหรืออาจจะแบ่งเป็น2 part ก็รอดูนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ